บางทีเราก็ต้องดูต้นด้วย มันโดยรวมอะครับ
เอาเวลาไหน
อะ
เอาเวลา
มันมันละเอียดมากเลยนะต๋อง ที่ต๋องตัดทุกต้นทุกกิ่งแต่งให้มันสวยอย่างเงี้ย
มันเป็นอาชีพแล้วก็ต้องดู
ต๋องต๋องป้ายอะไรแดงๆอ่ะ
ถ้ามันเป็นแล้วมันก็มีความ
ไหนไหน
เห็นบ้างฮะ
มันมัน
เจาะใส่
ปูนแดงเหรอ
ต๋องชอบปลูกต้นไม้ด้วย
ไม่ใช่ไอ้นั่นยา
ที่ต๋องอยู่ที่บ้าน
ฮะ
ยา
บ้าน
ยาอะไรอะ
ยาที่เขาฝังเข้าไปในลำต้นมันน่ะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าเราชอบ
อ๋อที่ต๋องตอกเข้าไปอะเหรอ
ใช่ไม่ได้เจาะเจาะ
มันมันบวกว่าเราปลูกว่าเราชอบ
เจาะแล้วเอายา
เราอยากศึกษาแล้วพอดี
แล้วก็ยัดยา
มันได้ตังค์ด้วยเราก็
ฉีดยา
วิ่งนี่
อ๋อ
ฝังเข็ม
ป่ายางแบบเป็นล้านกว่าไม่ได้เลย
เหมือนมันดูดน้ำขึ้นไปมันก็ได้ยาไปด้วย
ไปไม่ป่ายาง
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เสียดายพ่อ
มันที่เขายังไม่มีใบไงไปทำแล้วนี่เราไม่มีทุนที่ไปทำต่อมันก็
มันทำได้สี่ห้าปีแล้ว
มันสี่สิบ
เฮ้ยมันตัว
ไฟไหม้หมด
เพี้ยลงของต๋องเหรอ
มีเพีย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำอะไรต๋องจะถามต๋องเลยต๋องบอกได้ค่อยๆบอก มันเยอะ
มันไม่ไปไม่ไหวแล้วนี้ทุนมันหมดแล้วแรงมันก็หมดด้วย
เพี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือเพี้ยเพี้ยไฟ
เพี้ยไฟลายแดง
เพี้ยไฟเพี้ยไข่แจ้มันมาดูดน้ำเลี้ยงตอนใบอ่อนอย่างนี้
อืมไปกินน้ำเลี้ยง
พอมันเริ่มกลางมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าถ้าใบเราดีเราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ปล่อยเขากินไปบ้าง
ก็มีมั่ง
มันก็รักษาของมันเองแล้วอะไรที่ไอไอแดงๆก็คืออะไรต๋องฝังอะไรอะยาอะไรอะ
ปูนเคี้ยวหมากอ่ะ
แค่นั้นนะ
ไม่ใช่ไอ้นั้นทา
และไอฝังฝังเข้าไปอ่ะ
ฝังเข้าไปมันเป็น
คืออะไร
โพเขาเรียกปุ๋ยโพลีอาฟอส
ปุ๋ยเอางี้เลยเหรอ
ปุ๋ยเหลวอ่ะ
อัดไว้เลยเหรอ
มันมันก็เหมือนกับวิตามินใส่คนนั่นแหละนี่ก็วิตามินใส่ทุเรียน
โอ้ยขนาดนั้นอ่ะ
แล้วเนี่ยพอฉีกก็พอเราฉีกไปไหมต้นแตกเลย แสดงว่ารากท่อน้ำกับรากอ่ะเขาขยาย แต่ท่อน้ำกับรากขยายเขาก็หากินได้ดีขึ้น
ตองตองอันนี้ใช่ร่างมันปะ
ใช่
ใช่
วู
เนี่ยที่ผมบอกว่าต้องปกไว้ไงเนี่ย
แล้วต้องใช้ดินออกมาขนาดไหนอะตอง
เนี่ยรากทุเรียนเห็นไหม
ก็ ก็เท่านี้แหละมันก็ไปหาออกมาเองมันแหละ
ฮะ
แล้วพอเราไม่รู้เราก็ไปถาก
เออ
ถากปุ๊บมันก็โดนรากฝอยเนี่ยรากหากินนะครับรากกินอาหาร
เออ แล้วก็แล้วก็ลากตามทรงพุ่มเหมือนเหมือนยางพารานั่นเนาะ
อืม
ยางพาราก็เหมือนกันที่มันลากออกมาตามทรงพุ่ม
อันนี้เขาอันนี้เราเป็นรากค้ำยัน
เออเนี่ย รากใหญ่
รากใหญ่คือไว้ค้ำยัน
แล้วแล้วพูนดินเนี่ยควรที่จะเอากองแค่นี้เหรอระยะมันแค่นี้เหรอ
ไม่ต้องห่วง
บางคนเขาก็ทำกองใหญ่เลยนะเขามีทุนเยอะๆยิ่งกองใหญ่มันยิ่ง
รากยิ่งออกเหรอ
เหมือนเราปลูกผักก็เราพรวนดินอ่ะ ยิ่งกองใหญ่มันก็
ยิ่งยิ่งรากเยอะต้น
ยิ่งกินง่ายรากยิ่งเยอะต้นยิ่งใหญ่
แล้วเราแล้วเราเอามาเสริมทีหลังได้ไหมดินเอามาเสริมทีหลัง
อ๋อ เออเราเราเรามาคุมเพิ่มขยายไปได้ใช่ไหม
ไม่ต้องพรวน
ครับ
มันก็ไม่ต้องพรวนเรามาเสริมทีหลังให้มันกองใหญ่ขึ้นเรื่อย
พอต้นมันใหญ่ก็
มันก็ได้ครับ
เสริมไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อย
เราก็มาใส่ข้างๆเนี้ย แต่มันเสียเวลาพ่อ
เอา
ต้องทำเลยตั้งแต่ทีแรก
ถ้าเราสวนถ้าเราสวนเราน้อยมันก็ได้ แต่ถ้าเรา ส่วนใหญ่แล้วพอทำเสร็จแล้วมันก็ก็หลายๆปีกว่าจะได้เสริม
ก็หมายความว่าก็อยู่อย่างนี้ก็อยู่ได้ลมมาแรงก็ไม่ไม่หักไม่ล้ม
อยู่ได้ก็ รากมันก็จะลงข้างล่างไง
อ๋อฮะมันลงได้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ก็นั่นมันมาให้เห็นแล้วนะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนิดนึง ต้องพรวนดินก่อนจุดที่เรามาลงไหมหรือว่าเป็นจุดที่เรียบๆอย่างนี้แล้วเป็นดินเก่าที่แข็งๆแล้วเอาดินมากองปุ๊บเกลี่ยเกลี่ยแล้ว
ถ้าดินเราแข็งถ้าดินเราแข็งเราเราควรจะต้องพรวนข้างใต้ก่อน
อ๋อ
ช่วยเขาให้เขา
ตั้งแต่ก่อนปลูกแล้วไม่ใช่ปลูกแล้ว
ต้องพรวนก่อนปลูกใช่
ตั้งแต่ก่อนปลูก
เข้าใจผิดผมเข้าใจผิดมาตอนแรกผมคิดว่าเอาเอาเอามากองเลยแล้วก็ลงเลย
เนี่ยเหมือนอันเนี้ยต้องก็ไม่ได้พรวนนะ
เนี่ย ต้องเอามาต้องเอามาเทเลยเหรอ
อันนี้ ต้องเอาแมคโครเข้ามาเกาเกาเนี่ยเห็นร่องไหม
แมคโครเข้ามาเกาแมคโครคันเล็กอะเหรอเอามาจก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 
ใช่เกาเกาดินมาใส่
คือขูดข้างๆเอาแล้ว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 
ใช่ใช่ ถ้าใช้วิธีขูดอะไม่ดีเพราะขูดเพราะแปลงนี้ต้องขูดพอขูดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นร่อง พอหน้าฝนน้ำมันจะขังมันจะขังนิดเดียวอ่ะเนี่ยขังแบบ
อืม
อ๋อ
นั้นแหละ แต่หน้าฝนคือมันขังไม่แห้งเลย
มันไม่เรียบ อืมมันไม่เรียบ
ใช่แต่ถ้าเรา เป็นดินเฉยๆเราเอาดินใส่รถมาเทอ่ะ
ต้องให้มันมีน้ำขังใช่ไหม
เออเออ
ครับ
บ่ให้มีน้ำขัง
ถ้างั้นก่อนที่จะเอารถมาเทเนี่ยให้พรวนดินตรงนั้นไว้ก่อนเพื่อให้ราก
ปรับปรับ
มันยึดลงไปลึกเหมือนกัน
ใช่แต่ถ้าจะประหยัดอ่ะขุดแบบที่สองขุดเนี่ย คือเราขุดให้เป็นร่องเลยขุดแล้วเราก็เอาดินขึ้นมาไว้ อืม
เออ
เราจะปลูกตรงไหนแล้วก็เอาไมโครพรวนเฉพาะตรงที่เราจะปลูก
เออเออเออ
แล้วเราถ้าเรามีดินสวยๆแล้วก็ พรวนพรวนแล้วเราก็แหวกไว้แล้วเราก็เอาดินสวย
แหวกไว้ไอ้ดินไม่ดีก็อยู่ด้านข้างไป
แค่นั้นนะครับ
แล้วดินดีมาเทใส่ตรงกลางเลย
ใช่ใช่
จบ แล้วลงโอเค
ทุเรียนนะพอเขาโตได้สัก ปีกว่าๆเหมือนเหมือนที่บ้านสองอ่ะเขาจะไปเอง เขาจะโตเร็วแล้วอันเนี้ยง่าย ช่วงประงบประงมมันจะอยู่ช่วงปีแรก พอผ่านหนึ่งปีไปได้แล้วเขาก็ จะดูแลตัวเองได้ได้ง่าย
อันนั้น
นะ
อันนั้นของอาเหรอ
อืม
อันนั้นต้นอะไรวะเงาะใช่ไหม
ใช่ก็ต้องทำหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวมังคุดนี่ตองก็ปลูกเหรอ
ต้องไม่ได้ปลูกมังคุดตาปลูกไว้
อันอันนู้นอ่ะ
ทุเรียนนี่ต้องปลูกเองไง
ไม่ เงาะ
เงาะของอา
เอาที่เรียนมาลงอีกใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วจะเปลี่ยนเงาะเป็นทุเรียนไหม
ใช่ครับพ่อ ก็น่าจะดินลงไปแล้ว
อ๋อดินลงแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวก็จะคอยตัดอีก แล้วพอตัดแล้วตองเอาขายไม้เหรอ
ใช่
แล้วก็เอาเงินไม้มาหมุนทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
เออเออเออ
อันนั้นอันนั้นมันแล้วแต่ปลีกย่อย
อ่ามันปลีกย่อย
เออปลีกย่อย
บางทีก็ไม่ได้
ไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยเอา
หมุนหรอก บางทีบางทีเอาไปขายก็หมดแล้วค่าแรงตัดค่าคน
เอาเฉพาะ